สวัสดีครับ ใหญ่นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใช้เว็บไซต์ unileverlife.com นะครับ ในการสั่งซื้อสินค้าแบบง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาสู่เว็บไซต์ unileverlife.com แล้วนะครับ เพื่อนๆคลิกที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ จากที่เพื่อนๆลงทะเบียนกับเว็บไซต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่อีเมลแล้วก็ระบุรหัสผ่านได้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าสู่ระบบครับผมนะครับ ก็กลับไปที่เมนูนะครับ แตะที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายนะครับ ก็จะมาเห็นเมนูนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่เมนูแถบสีเขียวนะครับ ที่เขียนว่าร้านค้าแล้วก็ข้อเสนอพิเศษนะครับเรามาดูเมนูร้านค้าก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของโปรแกรม Auto Ship นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักสุขภาพต้องการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีโปรแกรม Auto Ship นะครับให้ต่อเนื่อง 6 เดือนนะครับ พร้อมกับแถมฟรีชุดผลิตภัณฑ์ในแต่ละชุดนะครับในโปรแกรม Auto Ship นะครับ แล้วก็จะมีในหมวดของกลุ่มผลิตภัณฑ์อาวิยองนะครับ ผลิตภัณฑ์ความงาม Beyond ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ i f e s ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก แล้วก็ River Home ผลิตภัณฑ์ดูแลครัวเรือนนะครับ เพื่อนๆสนใจหมวดไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเจจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ข้อเสนอพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ Unilever Life นะครับ ก็ตอบสนองกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในส่วนของอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ พร้อมเสิร์ฟสุขภาพดี ความงามฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการไม่มีขั้นต่ำนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ทั้งในส่วนของเว็บไซต์ unileverlife.com นะครับ Line @unileverlife นะครับ หรือจะโทร call center ก็ได้นะครับ สะดวกง่ายมากๆเลยนะครับเรามาดูโปรโมชั่นกันนะครับ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นชุดห่วงนะนะครับ ซึ่งจะมีนะครับชุดของ Big Set หรือ King of Super Antioxidant นะครับ ที่จะมี 3 ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพหลักๆของเราเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ Life Essential นะครับ ที่ดูแลเรื่องของให้พลังงานต้านเครียดแล้วก็ชะลอเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Beyond Magi Plus นะครับที่ดีท็อกเลือดดีท็อกตับนะครับ พร้อมมีผลวิจัยในเรื่องของการยับยั้งนะครับ แล้วก็กำจัดเชื้อไวรัสได้ด้วยนะครับ และผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเราที่ได้รับรางวัลระดับโลก 8 รางวัลนะครับไปก็คือ Lock b u r g y Plus นะครับที่ดูแลในส่วนของการปกป้องเซลล์นะครับ แล้วก็ซ่อมแซมเซลล์นะครับ ชุด Big Set นี้นะครับก็มีส่วนของ Smart Watch นะครับ Xiaomi Band 4 แถมด้วยนะครับ พร้อมกับกระเป๋าผ้า King of Super Antioxidant นะครับ แล้วก็ชุดห่วงหน้าอื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Life Essential นะครับ ถ้าซื้อ 1 กล่องลดเลย 10% นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าซื้อ 4 กล่องนะครับ ก็ลด 10% พร้อมแถมฟรีด้วย 1 กล่องนะครับ แล้วก็เถิบลงมานะครับ ขยับลงมาก็จะเป็น Beyond Lux Berkey นะครับ ซื้อ 1 ลัง 6 ขวดนะครับ แถมฟรี 1 ขวดนะครับ มากี่พลัสนะครับ ซื้อ 1 ลัง 6 ขวด แถมฟรี 1 ขวดด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีชุดของ Stay Home Kit นะครับ ที่จัดชุดนะครับ ให้เรานะครับ ดูแลสุขอนามัยของตัวเองนะครับ ที่ลดเพิ่ม 15% จากราคาสมาชิกนะครับ พร้อมกับแถมกระเป๋าผ้านะครับ ลวดลายสวยงามมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่เราจะสั่งซื้อนะครับเราง่ายๆ เราก็แค่คลิกไปที่โปรโมชั่นที่เราสนใจนะครับผมคลิกที่King of Super Antioxidant นะครับ หรือ Big Set นะครับ เราสนใจแล้วก็คลิกใส่ตะกร้าไว้ครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าที่มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปตะกร้ารถเข็นเรานี่ครับ ก็จะขึ้นเลข1แล้ว เราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบและชำระเงินนะครับ มาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับ Unilever Life แล้วนะครับ ราคาปกตินะครับของชุดนี้นะครับ จะอยู่ที่ 39,005 บาทนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับ Unilever Life แล้วครับ เราก็ได้ลดราคา 25% นะครับ ก็ลดมาเลยนะครับ 14,405 บาทนะครับ เหลือ 24,600 บาทนะครับ เราก็คลิกที่ชำระสินค้าครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากรอกที่อยู่นะครับ ที่จะออกใบเสร็จแล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เราคลิกที่ไปต่อนะครับ ก็ จะบอกว่าจัดส่งตามที่อยู่ที่ระบุไว้นะครับ ภายใน 3-7 วัน ค่าส่ง 0 บาทนะครับ คือฟรีค่าส่ง แล้วก็คลิกไปต่อนะครับ เราก็มาเลือกว่านะครับ เราจะชำระแบบ เก็บเงินปลายทาง หรือว่าชำระตัดบัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ สั่งซื้อสินค้ากับ unileverlife.com นะครับ วันนี้ก็เอาวิธีการ สั่งซื้อสินค้าแบบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม